สวัสดีค่ะกุมารแพทย์หมอนิดนะคะสำหรับเด็กทารกนะคะอุจจาระใน 48 ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นขี้เทา ซึ่งขี้เทาเนี่ยจะมีลักษณะเป็น สีเขียวขี้ม้าหรือสีดำแล้วก็จะเหนียวมาก หลังจากนั้นเมื่อลำไส้ของเด็กมีการทำงานค่ะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าได้รับสารอาหารเช่นนมแม่เข้าไปแล้วอุจจาระของเด็กทารกจะค่อยๆเปลี่ยนสีไป โดยที่ถ้าหากว่าเป็นการได้รับนมแม่เนี่ย เด็กจะมีอุจจาระอาจจะสูงได้ถึงวันละ 10 ถึง 20 ครั้งเมื่อดื่มนมแม่ ลักษณะอุจจาระจะเป็นสีเหลืองทอง บางคนจะเป็นเม็ดเล็กๆกลิ่นจะหอมเมื่อเทียบกับทานนมผสมค่ะซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะที่ดี ส่วนเด็กทารกที่ทานนมผสม ลักษณะอุจจาระที่ออกมาเนี่ย texture เขาจะเป็นเหมือนยาสีฟัน ส่วนสีนั้น จะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียว หรือสีเข้มหน่อยน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยพึ่งลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะเป็นจากสูตรนมแตกต่างกันไป เด็กทารกที่ดื่มนมแม่ หากคุณแม่ทานอาหารบางอย่างที่มีสีเยอะ หรือว่าผักบางประเภท ก็อาจจะทำให้อุจจาระอาจจะสีเข้มกว่าสีเหลืองทองโดยปกติ อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้ ดังนั้นหากอุจจาระของเด็กทารกเนี่ยมีลักษณะอะไรที่ไม่เหมือนกับลักษณะปกติที่ได้กล่าวมาแล้ว เช่นเราอาจจะพบอุจจาระเป็นสีแดงค่ะหรืออุจจาระที่เป็นสีดำหลังจากที่พ้น 2-3 วันแรกไปแล้ว หรือว่าอุจจาระที่มีมูกเลือดปน ซึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยอาจเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการติดเชื้อในลำไส้ หรือว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดในทารก ถ้าหากว่าพบลักษณะอุจจาระที่ผิดปกติอย่างนี้นะคะ แนะนำว่าอุจจาระนั้นควรจะนำไปตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาล คือนมแม่เนี่ยเนื่องจากว่าเขาย่อยง่าย สามารถเป็นได้หลากหลาย เช่น กรณีที่ 1 บางคนจะเข้าใจว่าน้องท้องผูกไม่ถ่ายหลายๆวัน แต่ว่าน้องยังผายลมปกติดื่มนมปกติท้องไม่อืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร เพราะว่านมแม่ย่อยง่าย ไม่เหลือกากอาหารทำให้ไม่มีอุจจาระออกมาเหตุที่ 2 คือทานนมแม่แล้วกลับทำให้อุจจาระบ่อยมาก เอ๊ะน้องมีปัญหาท้องเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าหากอุจจาระยังเป็นลักษณะปกติอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ไม่ได้มีมูกเลือดปน ทารกไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรอย่างอื่น มีไข้ซึมลงดูดนมไม่ดี ถ้าอย่างนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ สามารถให้ดูดนมแม่ได้ตามปกติ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุจจาระที่เกิดจากนมแม่เนี่ยจะเกิดจากคุณแม่ทานอะไรเข้าไป เช่น คุณแม่ไปทานอาหารที่ทำให้ท้องเสียอย่างเงี้ย เมื่อมันผ่านน้ำนมออกไปก็อาจจะทำให้ทารกมีอาการคล้ายๆกันได้แต่เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยุดนมแม่คุณแม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวอาหารเท่านั้นเองน้องก็จะมีอาการเป็นปกติได้ทารกในครรภ์นะคะเขาจะได้รับสารอาหารเนี่ยผ่านทางเส้นเลือดที่ผ่านสายสะดือจากแม่ไปให้ลูกเมื่อหลังจากที่ทารกคลอดออกมาแล้วค่ะ ทารกก็จะถ่ายขี้เทาออกไปจนหมดในขณะเดียวกันเมื่อหลังจากได้รับนมแม่เข้าไปลำไส้ของทารกจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในการย่อยอาหารเริ่มค่อยๆสร้างน้ำย่อยมาค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมภายนอกที่แตกต่างไปจากตอนอยู่ในครรภ์ เด็กทารกอะค่ะที่ได้รับนมแม่เพียงพอแล้วดูง่ายๆเลยทารกจะนอนหลับได้ตามปกติไม่งอแงค่ะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีภาวะอาเจียนหรือว่ามีภาวะที่ถ่ายบ่อยเกินไปเนี่ยได้รับน้อยเกินไปเนี่ยเขาจะตื่นบ่อยแต่นะคะยังมีข้อยกเว้นนิดนึงเนื่องจากนมแม่เนี่ย ย่อยง่ายอาจจะทำให้ทารกเนี่ยหิวบ่อยเมื่อเทียบกับการดื่มนมผสมแต่ถ้าหากว่าเราให้เด็กเนี่ยดูดนมแม่บ่อยๆก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้คุณแม่เนี่ยสร้างน้ำนมได้เยอะขึ้นอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเช่นเดียวกันค่ะ คลิปหน้าเราก็มาติดตามเก็บความรู้สำหรับสารพันปัญหาเด็กจากหมอนิดได้ใหม่นะคะขอบคุณค่ะ